ทำไมคุณ CK ถึงชอบเชียร์ให้คนอื่นลงทุนในหุ้น S&P 500 แต่ตัวเองกลับไม่ค่อยได้ลงใน S&P 500 สาเหตุมัน dark กว่าที่คุณคิดครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้หุ้น S&P 500 นี้ก็คือหุ้นของสหรัฐที่ประกอบด้วย top 500 ของบริษัทในสหรัฐ ซึ่งการซื้อหุ้น S&P 500 เนี่ยเหมือนกับว่าตัวเองเป็นหุ้นส่วนของบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา top 500 บริษัทเลย ซึ่งในตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาเนี่ยมูลค่าของ 500 บริษัทนี้ประมาณ 80%ของทั้งตลาดหลักทรัพย์อเมริกาแล้ว และถ้าเราลงทุนใน S&P 500 เมื่อ 10 ปีที่แล้ว ถ้าเรามีเงินอยู่ 100,000 บาท เราจะได้ผลตอบแทน 300,000 บาท ถ้าเราลงทุนเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เราจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ 800,000 บาท และถ้าเราลงทุนเมื่อ 30 ปีที่แล้ว เราจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ 2.5 ล้านบาท ซึ่งถ้าเราเอาเฉลี่ยต่อปีเนี่ย เราจะได้ผลตอบแทนประมาณ 10%แต่นี่คือสิ่งที่ dark เกี่ยวกับหุ้น S&P 500 ใครๆก็รู้ว่าอเมริกาเป็นประเทศที่ชอบพิมพ์เงิน ซึ่งมันก็จะเกิดคำถามว่าเงินที่พิมพ์เนี่ยส่วนมากมันจะไปอยู่ไหนกัน อย่างแรกเงินที่พิมพ์ พอพิมพ์ออกมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีวิธีกระจายของเขา วิธีกระจายคนที่ได้รับเนี่ยหนึ่งจะเป็นรัฐบาลของอเมริกา 2 จะเป็นแบงก์และส่วนมากเนี่ยโดยกลไกของโครงสร้างระบบอเมริกานั้น ส่วนมากบริษัทที่ได้ผลประโยชน์จากการพิมพ์เงินของสหรัฐมากที่สุดก็คือ S&P 500 หรือเราสามารถพูดได้ว่าอเมริกามันปริ้นเงินมาแล้ว แล้วเงินอ่ะก็เข้าไปบริษัทใหญ่ๆอย่างเดียวเลย ซึ่งบริษัทใหญ่ๆนี้ก็คืออยู่ใน S&P 500 สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือจะทำให้บริษัทพวกนี้มีแต่โตเอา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  และแถมพอมีนักลงทุนรู้เรื่องการพิมพ์เงินของอเมริกา การหมุนเงินของอเมริกาเนี่ยนักลงทุนพวกนี้เขาก็ไม่อยากเสียมูลค่าในการถือเงินเฉยๆเขาทำไง เขารู้ว่า S&P กำลังเติบโต เขาก็เลยไปลงทุนหุ้น S&P 500 กัน ซึ่งจะทำให้หุ้น S&P 500 เนี่ยมีแต่เติบโตเติบโตเติบโต เอ้าเพียวพิมพ์เงินเงินเฟ้อมันแค่ 2-3%ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ครับ เงินเฟ้อจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่ 2-3%เงินเฟ้อจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7%ถ้าเราย้อนไป 20 ปีที่แล้ว เงินไทยบาทที่หมุนเวียนอยู่ก็มีประมาณ6 trillion แต่ปีนี้ที่ผมพูดอยู่ที่ผมทำคลิปออกมาตอนนี้ เงินไทยบาทอยู่ประมาณที่ 24 trillion แปลว่า 20 ปีเนี่ยเงินเฟ้อขึ้นมาประมาณ 4 เท่า หรือประมาณ 7%ต่อปี หรือถ้าคุณถือเงิน 1 ล้านอยู่ เงิน 1 ล้านของคุณจะเสียมูลค่า 75%เลย เพราะสาเหตุนี้คุณ CK ก็เลยบอกว่า ถ้าคุณไม่รู้เรื่องหุ้น คุณไม่อยากติดตามข่าวคุณไม่อยากดูกราฟ คุณแค่อยากรักษามูลค่าของเงินคุณอ่ะเขาเลยแนะนำ S&P 500 สำหรับคนที่เพิ่งเริ่ม เพราะมันคือสิ่งที่ง่ายที่สุดที่คุณสามารถทำได้เพื่อปกป้องทรัพย์สินของคุณ เอ้า แล้วทำไมคุณ CK ถึงไม่ลงทุน S&P 500 เพราะคุณ CK เชี่ยวชาญเรื่องการลงทุนหุ้น เขาก็เลยมีประสบการณ์มีความสามารถมากพอที่จะเอาชนะ 10%พอร์ตของเขาอาจจะโต 20-30%ก็ได้ เขาก็เลยไปลงทุนอย่างอื่นที่ผลตอบแทนมากกว่า 10%และเพราะสาเหตุนี้